บ้านที่น่าอยู่ที่สุดนะคะ ต้องยกให้หลังนี้เลยค่ะ ณยฎา ไพรเวท ใจกลางเมือง บางนอนระนองค่ะ หลังนี้พิเศษสุดๆเลยค่ะ ตกแต่งทั้งหลังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ของตกแต่งผ้าม่านนะคะ และที่สำคัญหลังนี้ฟรีค่าโอนด้วยค่ะ ของแถมจุกๆไปเลย กระเป๋าใบเดียวเข้าอยู่ได้เลยของจริงค่ะ ได้แบบนี้เลยนะคะ มีเคาน์เตอร์ครัวนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำชั้นล่างให้ด้วยค่ะ ตัวบ้านกว้างขวางโปร่งโล่งสบายมากๆเลยค่ะ มาเริ่มกันที่ห้องนอนที่สามนะคะ เหมาะสำหรับลูกคนเล็กน่าอยู่มากๆเลยค่ะ และห้องนอนที่สองนะคะ ห้องนี้ใหญ่ไม่แพ้ห้องนอนใหญ่เลยค่ะ แล้วก็มีห้องน้ำชั้นบนด้วยนะคะ มาต่อกันที่ห้องนอนที่หนึ่งค่ะ มีเตียงขนาดหกฟุตนะคะ แล้วก็ตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ให้ แล้วก็ตกแต่งแบบนี้ให้เลยค่ะ แล้วก็ยังมีมุมนั่งเล่นในห้องส่วนตัวอีกนะคะ ห้องนี้มีห้องน้ำในตัวด้วยค่ะ แยกโซนเปียกแห้งให้ด้วยนะคะ น่าอยู่มากๆเลยค่ะหลังนี้ ได้ทุกอย่างตามคลิปนี้เลยค่ะ ไม่มีที่ไหนให้เท่าที่นี่แล้วค่ะ ณยฎา ไพรเวท รีบจองนะคะ